بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم รูกุลละหมาดข้อที่5เรามาเรียน รูกุลละหมาดข้อที่5วันนี้ อยู่ในเรื่องของการรูกัว ตัวรอ ตัวกาฟตัววา ตัวอินรูกัว รูกัว รูกัว ก็คือการ โค้ง ก้ม จากท่ายืน ลงไปก็คือโค้ง รูกัว อย่างน้อยๆของการก้มรูกัว ก็คือ สองมือจะต้อง ถึงไปยังหัวเข่าทั้งสอง นั่นคืออย่างน้อยๆถือว่าเป็นการก้มแล้วก็คือ มือทั้งสอง จะต้องถึงไปยัง หัวเข่าทั้งสอง มันมีรายละเอียดนะ มีรายละเอียดเยอะในเรื่องของ การ ทำท่วงท่าให้มีความสมบูรณ์ แต่ จะไม่เจาะลึก ค่อยว่ากัน ให้มันเข้าใจไปก่อนทีละเรื่อง เวลาเราก้มรูกัว ก็คือ ยืนตรงก่อนถูกไหม หลังจากนั้นก็ก้มลงรูกัว ในหนังสือบอกว่า อย่างน้อยๆมือทั้งสองต้องถึงเข่า ถึงเข่าในที่นี้ก็คือ สัมผัสกับเข่า แต่ให้ถูกต้องก็คือมือของเราที่สัมผัสกับเข่าเนี่ยให้กางอย่างนี้ เพื่อที่ไปจับเข่าให้มันอยู่ไง แตกต่างกับการสุญูดเนี่ยมือให้ชิดอย่างนี้ เพราะมันวางบนพื้น ถูกไหมวางบนพื้นแต่รูกัวเนี่ย เราไปจับที่หัวเข่าถ้าเราทำมือชิดอย่างนี้การจับหัวเข่าเนี่ยมันจะจับไม่อยู่มันจะลื่นถูกไหม ทีเนี้ยการจับหัวเข่าในที่เนี้ยเป็นการกางนิ้วมือ เพื่อที่จะจับเข่าให้มีความ มั่นคงแข็งแรงกระชับตรงนี้คือการจับเข่า นี่รูกัว ก้มในที่นี้ก้มไปจับเข่าเนี่ยใช้เวลา ต้องมีเวลาด้วย อย่าก้มเหมือน ลงปุ๊บขึ้นปุ๊บเลยไม่ได้ ต้องหยุดนิ่งครู่หนึ่ง สองมือ จะต้องไปถึงหัวเข่าพร้อมด้วยการหยุดนิ่งครู่หนึ่ง ภาษาอาหรับเรียกว่าตุมะนีนะห์ การสงบนิ่งครู่หนึ่งการหยุดนิ่งครู่หนึ่ง สมมุติว่า เราลงไปรูกัว ลงปั๊บขึ้นเลย แสดงว่าไม่มีการสงบนิ่งการรูกัวนั้นใช้ไม่ได้ หรือรูกัว ลงไปเนื่องจากตกใจอะไรบางอย่างทำให้เรารูกัวลงไป การรูกัวนั้นก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเจตนารูกัว เพราะว่า หลบ ตัว ผึ้งตัวต่อ นั่นสมมุติไปสัตว์ที่อันตราย และในการรูกัวนั้น จะต้องไม่มีเจตนาก้มลงไปเพื่อสิ่งอื่นจากการรูกัวเห็นไหม การที่เรา หลบตัวผึ้งตัวต่อที่มันจะมาต่อยเราเนี่ยบางทีเราก็ลงปุ๊บหลบมันแสดงว่าการลงนั้น ลงเพื่อหลบสัตว์ร้าย ไม่ได้ลงเพื่อนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ ก็เลยทำให้การรูกัวที่ลงไป เจตนาเพื่อสิ่งอื่นเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้ เข้าใจนะ ส่วนรูปแบบที่สมบูรณ์ของการรูกัว รูปแบบที่สมบูรณ์ของการรูกัวคือให้แผ่นหลังของเรา ต้นคอ และศีรษะของเขา เสมอกันเหมือนกับกระดานแผ่นหนึ่ง ลองยืนดูหันหน้าไปฝั่งโน้น หันหน้าฝั่งโน้น ก้มรูกัว จับที่เข่านะ หลัง ต้นคอเสมอกัน ต้นคอขึ้นมาอีก นั่นแหละหลังต้นคอ และศีรษะต้องเสมอกันเหมือนกับแผ่นกระดานแผ่นเดียว โอเคนี่แหละ นะ ถ้าเรามองแผ่นกระดานเนี่ยไม่ว่าด้านหน้าของแผ่นกระดานหรือด้านหลังของแผ่นกระดานมันราบมันเรียบ เป็นพื้นเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันการรูกัวก็บอกว่าที่สมบูรณ์ ต้นคอศีรษะ เสมอกันเหมือนกับ กระดานแผ่นหนึ่ง ให้แผ่นหลังต้นคอศีรษะ เสมอกันเหมือนกับกระดานแผ่นหนึ่ง เข้าใจนะ และให้หัวเข่าทั้งสอง ยืดตรง หัวเข่าทั้งสองเนี่ย ยืดตรง เห็นไหม อย่ายืนแบบขางอขาโกงให้ยืดตรง ไม่ใช่พอเราก้มลงไปทำขางอลงมา ไม่ได้ นะ ให้หัวเข่าทั้งสองของเขายืดตรงและฝ่ามือของเขาทำการกุมหัวเข่าทั้งสอง พร้อมให้ทางหรือกลาง นิ้วมือ เห็นไหมที่มาบอกเมื่อกี้ นี่แหละ คือการรูกัว พร้อม หยุดนิ่งครู่หนึ่ง หยุดนิ่งก็คือ เราอ่านดุอา ในรูกัว ซุบฮานาร็อบบิยัลอาซีมสักครั้ง อ่านให้ได้สักครั้งในขณะที่เราทำการรูกัว ถือว่า มีการหยุดนิ่งแล้ว แต่ถ้าไม่ได้อ่านเลยลงปั๊บขึ้นเลยแสดงว่าในรูกัวขาดตุมะนีนะ ไม่มีการสงบนิ่งในท่ารูกัวการรูกัวก็ใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม นี่คือการรูกัว ถัดจากการรูกัวมันต่อกันอีกข้อหนึ่งรูกุลละหมาดข้อที่6ก็คือการเอะตีดาล เอะตีดาล การเอะตีดาลก็คือการขึ้น จากท่ารูกัว มายืนตรง ก็เรียกเอะตีดาล แม้ว่าจะเป็นละหมาดซูนัตก็ตาม แม้ว่าจะเป็นละหมาดซูนัตก็ตามคือการกลับมายืนตรง ลุกขึ้นจากรูกัวมายืนตรง ไม่ใช่ว่ารูกัวปั๊บจะลงไปสุญูดเลย มันง่ายแล้วอยู่ในท่ารูกัวแล้ว ลงไปสุญูดเลยได้ไหมไม่ได้เพราะเราทิ้งรูกุลของการเอะติดาลไม่ได้ ลุกขึ้นจากรูกัวมายืนตรงพร้อมด้วยการหยุดนิ่งครู่หนึ่ง เห็นไหม ขึ้นมาจากรูกัว ซะมีอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ ใช่ไหม นี่ดูอา ร็อบบะนาละกัลฮัมด ซะมีอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ ร็อบบะนาละกัลฮัมด มีการ ยกมือด้วย นะยกมือ มีสุนัตให้ยกมือ นะซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะยกมือลงมาสงบข้างๆร็อบบะนาละกัลฮัมดใช่ไหมอันนี้คือ การอิอติดานแต่ถ้าหากว่าเราไม่กล่าวดุอาได้ไหมได้ แต่ต้องมีการสงบนิ่ง สงบนิ่งในที่นี้มือต้องไม่แกว่งนะ เรายกมือทั้งสองขึ้นใช่ไหมซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดาเอามือลงเนี่ย ร็อบบะนาละกัลฮัมดมือต้องไม่แกว่ง เห็นไหม นี่คือการยะตีดาน พร้อมด้วยการหยุดนิ่งนะ ไม่ใช่ว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดา ไม่หยุดเลยแล้วก็ลงเลย ลงสู่หยุดเลยไม่ได้ มันต้องมีการหยุดนิ่งตมะนีนะด้วย ก่อนที่จะลงไปสู่หยุดหยุดนิ่งครู่หนึ่ง การที่หยุดนิ่งในที่นี้ ร็อบบะนาละกัลฮัมดเห็นไหมดุอาก็ถือว่าหยุดนิ่งแล้ว ขึ้นจากรุกัวซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดาตอนนั้นยังไม่หยุด แล้วก็เอามือ ไว้ข้างลำตัวหยุดนิ่งร็อบบะนาละกัลฮัมด เห็นไหม หรือบางคนอ่านร็อบบะนาละกัลฮัมแล้ว หยุดนิ่งนิดนึง แล้วค่อยลง แต่ให้หยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อน นะ ถึงจะ การอิอติดานถึงจะสมบูรณ์แบบ วันนี้ เราได้รูกุลละหมาดสองข้อก็คือการรูกัว หลังจากนั้นก็คือการอิอติดาน ค่อยต่อกันในรูกุลละหมาดครั้งต่อไปข้อที่7นะวัลลอฮุอะลัม